ทำไมพี่สาวหันมากิน SM สมส่วนกาแฟตัวนี้นะคะ วันนี้พี่สาวมีคำตอบให้กับทุกๆคนนะคะ เพราะว่าพี่สาวเป็นคนที่ กินกาแฟเป็นประจำนะคะ ตั้งแต่อายุ 20 กว่าๆแล้วนะคะ จนปัจจุบันนี้อายุ 51 แล้วนะคะ แต่ว่าตอนอายุ 20 กว่าๆนะคะ พี่สาวจะกินกาแฟปกติทั่วๆไปนะคะ ก็คือกินวันละ 3-4 แก้ว มันก็จะผสมทั้งกาแฟแล้วก็น้ำตาลแล้วก็ครีมเทียมนะคะ พวกนี้ก็คือณตอนนั้นคือเราไม่รู้นะคะ เราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรนะคะ กินพวกนี้ก็คือมันจะทำส่งผลให้กับร่างกายเมื่อเราสะสมนานๆนะคะ ลองคิดดูนะคะว่าพี่สาวกินตั้งแต่อายุ 20 กว่า จนมาถึงอายุ 50 นะคะ พี่สาวถึงจะหยุดนะคะ แล้วก็มันก็ทำให้เรามีการสะสมเกิดขึ้นในร่างกายนะคะ นั่นก็คือพี่สาวเป็น น้ำตาลในเลือดสูงนะคะ ก็เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ ตอนนี้ก็พี่สาวมามีปัญหาเกี่ยวกับ ระบบเผาผลาญการทำงานของเราช้านะคะ เนื่องจากว่าเรามีอายุเยอะแล้วนะคะ เรามีอายุเยอะแล้วเราก็การทำงานเผาผลาญในร่างกายก็ทำงานช้าลงนะคะ พี่สาวก็เลย กลับมาคิดว่าเราในเมื่อเราติดกาแฟขนาดนี้นะคะ เราติดกาแฟขนาดนี้เรามีกาแฟตัวไหนบ้างที่สามารถช่วยแก้ปัญหาให้กับเราได้นะคะ แก้ปัญหาในเรื่องของระบบเผาผลาญทำงานช้านะคะ แล้วก็ช่วยลดน้ำตาลในเลือดของเราได้นะคะ พี่สาวก็เลยมาเจอนะคะ SM สมส่วนกาแฟตัวนี้นะคะ ก็คือ พี่สาวทานมาแล้ว 1 ปีกว่านะคะ ก็สามารถที่จะบอกทุกคนและก็ส่งต่อทุกๆคนได้ที่ใครที่มีปัญหาเดียวกันกับพี่สาวนะคะ ก็ทานตัวนี้เป็นสุขภาพก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีปัญหาเกี่ยวกับอะไรนะคะ ก็สามารถทานเป็นสุขภาพได้โดยที่จะไม่ต้องมาเราต้องมานั่งเสียใจว่าเราจะกลายเป็นโรคน้ำตาลในเลือดเหมือนกับพี่สาวนะคะ ก็มาทานตัวนี้ได้ปีกว่านะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ก็คือ ที่พี่สาวเป็นนะคะ น้ำตาลในเลือดนะคะ ตอนนี้ก็ไม่มีแล้วนะคะ ก็หายไปแล้วนะคะ ก็หายเป็นปกติแล้วนะคะ แล้วก็ระบบเผาผลาญทำงานช้านะคะ ก็กลับคืนมานะคะ แล้วก็ได้สุขภาพที่ดีนะคะ ทานมาต่อเนื่องนะคะ แต่ว่าต้องบอกก่อนนะว่าเราต้องทานอย่างต่อเนื่องนะคะ ไม่ใช่ว่าทานแค่กล่องเดียว แล้วไม่เห็นผลก็มาว่ามันไม่เห็นผลอะไรนะคะ ของสุขภาพทุกอย่างเราต้องทานอย่างต่อเนื่องนะคะ พี่สาวทานมาต่อเนื่องจะปีกว่าแล้วนะคะ ตัวนี้ก็ได้ทั้ง แก้ปัญหาให้กับพี่สาวในเรื่องของระบบเผาผลาญทำงานได้ดีนะคะ แล้วก็ สิ่งที่ตามมาก็คือผิวพรรณดีขึ้นนะคะ และก็รูปร่างก็ได้กระชับสัดส่วนนะคะ ก็เลยมันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดนะคะสำหรับพี่สาววันละ 39 บาท ถือว่าไม่แพงนะคะ เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าให้กับตัวเองที่สุดค่ะ